อยู่เหรอโอ๊ต
ลองจับนะอยู่ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับ มาแล้วมาแล้ว เอา
ตัวครับ
พี่ ร้อย พี่สายทองแล้ว เอ้ยเราที่สองเลย
โหนะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ครับ ตั้งใจมาซื้อของร้านค้าครับ บ้านผู้ใหญ่เริ่มอยู่ตรงนี้พอดีครับ
สายทองครั้งแรกครับ
ไต่จะพาเราไปนะครับ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับ
ยับจะยับไหมวันนี้
โอเคครับ
เข้าตรงนู้นใช่ไหมครับผู้ใหญ่
ฮะ
เข้าตรงนู้นเหรอ
นี่ครับ
ครับผมเขานั่นน่ะ
บ้านผู้ใหญ่เริ่มครับ
ครับครับนั่นน่ะทาน
ผมมาซื้อของเจอพอดีครับ
เข้าทานนะ มาสองคันเหรอ
มา
เขาบอกเหรอ ยาวยาว อีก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  ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับตอนนี้6 โมงเช้านะครับ ก็
แต่หนาวว่าหนาวเนี่ย
วันนี้ถือว่าอากาศเย็นมากนะครับ
หนาว
ตอนนี้เรียกว่าวังน้ำต้นนะครับ
ที่ท่าเรือวังน้ำต้น
ท่าเรือวังน้ำต้นนะครับ เราจะไปของแพผู้ใหญ่เริ่มนะครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายมาเลย
ถ้าคนเยอะนะเพราะว่าจะครั้งนี้เราไม่มีเรา
ชัดนะ
วิวสวยอะสวยมากเลยอะ
นอนเลยพี่เลยนอนเลยพี่
นอนแล้ว
นอนเลย
แจ๋วแจ๋ว
สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ผม ช่องยับเยินโปรโมชั่นนะครับหรือว่าหมูโอ๊ตนะครับผมหมูโอ๊ตนะครับก็วันนี้มาออกหมายธรรมชาตินะครับเป็น เขื่อนสิริกิติ์ครับแต่ว่ามาทางวังน้ำต้นนะครับ ก็ มาทางน้ำปาดอุตรดิตถ์นะครับก็วันนี้มาส่วนของแพผู้ใหญ่เริ่มนะครับ ก็ หมายถือว่าสวยมากครับวันนี้ครับ นี่ครับนี่สมาชิกมา3ท่านนะครับมานะวันนี้นี่ครับมีนาด้องครับนี่ครับนาด้องครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นี่ครับ เดี๋ยวนี้เขาโทฟี่ได้ปลาใหญ่เยอะครับนี่ไงนรวยครับนี่
อ๋อสวัสดีครับ
ได้ตลอดครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รวยนี่มากี่คันเนี่ยพี่
หมอ8 คันนี่ครับ8 คัน
นี่เอามาล่าปลากระมังเหรอพี่ตั้งหนึ่ง
ครับผมครับ สวยพี่สวยพี่สวยมาก
นี่ครับบรรยากาศหมายครับนี่ยามเช้านะครับ นี่ครับผมพามาดูรอบแพนะครับแพนี้ถือว่าสวยมากนะครับนะ นี่ครับถ้าเกิดใครอยากยิงปลาขึ้นบนต้นไม้ครับปังเห็นไหมครับ แพถือว่าใหญ่จริงๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรอบแพครับ แล้วแพนี้ตีได้รอบแพเลยครับผมพาเดินทัวร์รอบแพเลยครับ นี่ครับ นี่ครับตรงนี้ตีได้ครับ นี่ครับแล้วก็ นี่ครับแล้วก็ถือว่าใหญ่เลยครับแพนี้ ผู้ใหญ่เริ่มให้เรือหนึ่งลำนะครับเผื่อตีกระสูบครับนี่ครับ ก็ขอบคุณมากครับ แต่ว่าแพนี้มันจะต่ำนิดนึงครับดูหน้าเขาแล้วเห็นไหมครับ มันจะพอดีหลังคาก็ใส่หมวกกันไว้ครับนี่ครับ โอเคครับนะผมก็ติดเหยื่อครับตอนนี้8คันนะครับ ก็แต่เช้ามาลองอ่อยเหยื่อไปปลาไม่เข้าเลยครับก็รอดูว่า ถ้าตีไปมันจะกินไหมครับ
อยู่ที่ดวงเว้ยอยู่ที่เหยื่อเว้ย
ก็ เป็นตะกร้อวิ่ง4คันครับแล้วก็เป็น ก้อธรรมดา4คันโอ้โหน้ำปลาขึ้นครับพูดถึงก็เอาเลยครับเห็นไหมครับคุณน้ำบานเลยเห็นไหมครับ
นี่ จะไปตีที่ไหนวะน่าไกลไปปลาพวกเราอะ
นี่ครับตรงตอเห็นไหมครับกำลังโม้เลยปลาขึ้นเลย
ปิดปิดดิ
โอเคครับ
ปิดห้องปิด เป็นนะเป็นจริง
ไปอยู่ที่เหยื่อ
เดี๋ยว
วนพี่
มันโดนอะไรก็ตีแล้ว
เออ ฮะ
แต่มันก็มีนะเห็นขึ้นอยู่นะนี่มันปลาที่อะไรไอโดแน่ๆที่มึงเห็น
เฮ้ยเอา
นั่นแหละนั่นแหละ
สองสองสอง
สองเหรอเออนั่นแหละนั่นแหละ
สอง อี
เอาแล้ว
ตัวครับ
ก็ไม่มีเหรอ
ครับอยู่ครับอยู่ครับโอ้ย
ตักไหมตักไหม
เฮ้ย อยู่ต่อวะ เฮ้ยต่อเฮียโอ้โหจะไม่อยู่วะไม่อยู่วะใหญ่วะ
อยู่ ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ยตัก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 
ไหนแจกเลยวะ ใหญ่ไหมเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
มาแล้ว
ตักดิใหญ่
ใช่อุ้ย
น้อง
จุบ
โอ้ย โอ้โหแล้วมีไซส์ นี่ครับด้วย นี่ครับนะแต้มแรกเอาเลยครับ เงียบอยู่นานโห โอเคครับ
กินเบา
ด้วย โอเคครับนะนี่ครับแต้มแรกครับวันนี้เลย ไม้แรกเลยครับเหยื่อแรกเอาเลยครับ
ต้องจุดธูปเลยครับดูด้วย
โอ้กระสูบครับสวยๆครับนี่
ต้องเส้น
ไซส์น่าจะแบบประมาณ โลต้นๆครับก็นี่ครับโหดูปากครับ โอเคครับแต้มแรกก็สวยเลยครับเมื่อกี้ไหว้ขอเจ้าที่ครับนาดองไหว้นี่ครับจัดมาเลยครับ ชอบกินเบียร์ก็ไม่บอก โอเคครับต้องถ่ายดูดิ โอเคครับ
เก็บบนไม่บอกกล่าว
One eternity later.
อยู่ไม่รู้ดึงแก๊กเลย ตัว ลองดักฮะอยู่ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ใหญ่ครับใหญ่ครับใหญ่ครับ มาแล้วมาแล้ว เอา พี่ปล่อย
ยก
อยู่
นี่วะ
เนี่ย ฮะ
ต่อย
ปล่อย
พี่ไม่นั่นเลย
ปล่อย
กินนี่เหรอ
โหแกกเลยพี่จริงๆ โอ้ยโกกยกเลยพี่ โอ้โหเจ้ามังดึงแรงยังวะ เต็มปาก โอ้โหดึงก็ตกใจเลยครับโอเคครับ โอเคครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงวันแล้วนะครับก็ มีปลากระมังเข้ามาโชว์นะครับแต่ว่าปลาใหญ่ยังไม่เข้านะครับแต่ว่าตอนนี้ ปลากินเนื้อนะครับเยอะมากครับแต่ผมไม่ได้เตรียมเหยื่อมานะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะลองตีเป็นดูนะครับ
มาแรง
ก็เดี๋ยวนอนเอาแรงก่อนนะครับโอเคครับ
ไม่ไหว
One eternity later.
โอเคครับ ผมก็หลับไปหนึ่งตื่นนะครับ พอดีปลาไม่เข้าเลยครับ ก็เลย ลองจะเล่นเหยื่อเหม็นดูนะครับ นี่ครับ เหยื่อหมักตกปรากฏนะครับ ลองดูครับ โอเคครับ ครับ ปลาไม่กินเชฟดอง ต้มยำไก่เจอครับ สูตรเด็ดครับ
มีดครับ
ติดตามเลยครับ
ผมมากครับมีด
น้ำเดือดบับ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 เลยครับ โอเคครับ
กินก่อนครับ ออนเซิร์ฟ ครับปลานี่ครับกินเนี่ยเวลากี่โมงว่า4 โมงเย็น
โอเคครับนั่นนะ นี่เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับพอดี ช่วงเช้าแบตตัดไปครับไม่ดูกล้องเลยครับ ก็เมื่อกี้ได้ปลาหมอมา1ตัวนะครับแล้วก็ตะเพียนอีก2ตัวก็ เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะอ่านน้ำนี้นะครับ นี่ครับโปรดองลงแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับ เอ้ย เนี่ยโห
คุณโอ๊ตครับอาบน้ำ
เย็นสบายครับ
คุณด้องครับคุณด้องครับ
เลยครับ
ถือว่ามาพักผ่อนนะครับถ้าปลาไม่ได้แล้วถือว่ามาเก็บบรรยากาศกันนะครับ
ยอดเลยครับ
นี่ครับ น้ำใสอาบน้ำใสเย็นมากโอ้โหดู มีความสุขกันมากครับดูโอ้โห ปลาไม่กินครับ
ขึ้นเลยไม่เป็นไรยอดที่กดอ่ะอันนี้ไปไหนครับน้อง
กดปะ
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยครับจะไปตีปลากระสูบไปตีเหยื่อปลอมกันนะครับแถวๆโดนนะฮะ
โอ้ แล้วทางนี้ไปไหมครับ
ก็เดี๋ยวทางนี้ก็เราจะลองดูเพราะเมื่อเช้าขึ้นตรงนี้
โอ้ นี่ครับเช้าขึ้นตรงนี้ครับ
แบบ เยอะมากเลยครับผมไม่มีปัญญาตีไม่ถึงครับ
เดี๋ยวนี้เจอนะครับ
ตอนนี้เรามีเรือครับนี้เราก็
โอเคครับ
จะเข้าไปลุย ลองดูครับ
ไป
One eternity later.
เฮ้ยจะไปไหมเนี่ยเหี้ยเรือเนี่ยชิบหาย หมุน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 ไป โอ้ย โอ้ย คืออะไรอ่ะ
จับหัวไว้นะ
ฮะ เฮ้ยด้องใช่เหรอวะไอ้เหี้ย
จับหัวไว้ดิจับหัวไว้ดิ
ฮะ
จับหัว
หลุดแล้วพี่ กูอยู่อ่ะน้องอยู่ไหม เหยื่อเหม็นมันเทศดูดิ เหยื่อมากเหยื่อ
ครับ
นี่ปลาเกลือครับ
เขาเกลือนะ ใช้สูตรบ้านๆ
อีสานว่าเราขนลุกเลยตอนนี้ครับ
ว่าเหมือนปลากินมา
อันนี้หมูกระสูบหรือวะตะโกกใช่ไหม
ตะโกก
นี่ครับเชฟด้องคนเดิมครับคนนี้ครับ ต้มครับ ต้องคนไหม
เออคนตัวเลย เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ดูใช้น้ำน้อย
น้องอยู่นี่โหมันก็ชิวเกินโหอยู่ครับอยู่ครับ
หัว
เบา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 น้องเบา
เสียวหัวกูถึงไม่หลุดเนี่ย
อยู่ เลยเลยตักเลย เลยตักเลย เดี๋ยวน้องอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเอา
อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับกระสูบแน่ร่องกูว่าใช่ไหม ใช่ปะ
ตะโกกว่ะ
ฮะ
ตะโกกว่ะ
น้องยิงไปเลยเดี๋ยวพัน
โอ้ยใส่วะใส่วะ
เร็ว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  เร็วเร็ว
ผ่านไปนู่นแล้วผ่านไปนู่นแล้ว
น้องมาน้องมา อยู่ครับอยู่ครับ น้องเดินเดินน้องมือเดียวนี่วะ
ต้องเดินรุด
เบ็ดเบอร์สองน้องเล็กเล็กเล็กนะ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ
ปลาอะไรวะ
โอ้ยโอ้ย อยู่
ย้อนก็เดียว
โอ้ยกระสูบ เดี๋ยว ไปขวาไปหารถไหนวะเร็ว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  เดี๋ยว
พี่หงายท้องแล้ว
เอ้ยรอบที่สองเลย นี่ครับโอ้ยโทฟี่โทฟี่คืนนี้ครับนี่ครับ
ยอดยอด
โอ้โหเขินครับ
ยับครับยับเยิน
ปากปะวะขอปาก นี่ครับเต็มปากครับสองขอโอ้โห
ใครมีเลยกู
โอเคครับ นี่ครับนี่นะ
เปิด
ดองครับคนเยอะปลาครับ
เป๊กวะ
รู้ตัดครับไม่สุดยอดครับมืออาชีพครับ
นั่งเยอะ
วุ่นวายหมดอะ
โอเคครับโอเคครับ
จะกินหมูกระทะจะกินหมูกระทะ
หมูทะก็จะกินครับโอ้โห โอเคครับนะเมื่อกี้กำลังกินหมูทะเลยครับกำลังจะเริ่มกินเลย มันมาซัดครับนี่นาดองจับมาให้ครับ ดองงัดมาครับ นี่ครับนรวยคนตักนะครับโอเคคืนนี้ ก็ดูเขากี่โลตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับ เป็นปลากระสูบนะครับเมื่อเช้าได้ไปตัวนึงนี่ก็ได้อีกตัวแล้วครับ แต่ตัวเมื่อเช้าลาบกินไปแล้วครับ ดูตัวนี้นะครับ นี่ครับโอ้โห โล4ครับ เห็นไหมครับ14ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ โอเคครับนี่ครับอย่าเข้าคืนครับ เฮ้ยถ่ายรูปหน่อยดิวะ
เวลาเอาเดี๋ยวละ
เพิ่งเดินใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ไหม นี่ครับน้องเบาเองเหรอวะ นี่ครับนะ ปรากฏครับใช้เหยื่อ เหม็นครับเอาเรื่องเลยครับ โหกำลังจะเก็บเบ็ดเลยครับ กิน ตอนประมาณ2 ทุ่มนะครับ ไซส์สวยๆเลยครับนี่ครับ โหไม่รู้กดอะไรกันครับดูไม่เป็นครับ กดเดือมั้งครับ โอเคครับ กดอะไร โอ้สวยเลยครับ
สบายเนาะ
โอ้ไซส์ใหญ่แล้วนี่ครับดูดิครับ เห็นไหมครับนะโอ้ไซส์สวยเลยครับ โอเคครับ ต้อง stop เลย
โอ้มันมืดกว่ามันมองไม่
โอเคครับนะ สักก็ว่าตัวเมื่อกี้ใช่ไหมครับที่ผมได้มา จะเด่นครับพอดีจะแกะมันแล้วแบบ มันสะบัด เอาผ้ากันแล้วมันสะบัดทะลุผ้ามา ทิ่มเข้ามือนี่ครับ ลึกไปประมาณ1 เซนเห็นไหมครับ ส่วนเข้ามือผมไป เข้าร่องนิ้วนะครับมือสั่นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว พัก1 คืนเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะ ไปหาหมอนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้าง เข้าไปประมาณเซนนึงเพราะว่าตอนนี้ก็กัดไม่ได้เลยตัดใจ ถ้ายกออกกระช้าครับนี่ครับลึกประมาณเซนนะครับดูเลือดเนี่ยมือสั่นอยู่เนี่ย เจ็บมากครับสังกวาดเนี่ยยังแกะไม่ได้นะครับ โห คมมากครับอันตรายนะครับฝากไว้เลยครับ โอเคครับ
โอเคครับนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ นี่ก็วันที่2นะครับ ก็เมื่อคืนก็ไม่ได้ตกครับ พอโดนไอ้ แทงมือไปก็หยุดตกเลยครับเจ็บมือครับ วันนี้ก็ วันที่2นะครับ เดี๋ยวก็เริ่มลุยตอนเช้าก็ เวลา1วันนะครับ ก็เดี๋ยวนี่ โปรดองจัดอาหารเช้านะครับ นี่ครับ ปลาได้เมื่อคืนก็เดี๋ยวทำกินหมดเลยครับ โอเคครับ
โอเคครับนะเดี๋ยวเราก็จะเก็บของเดินทางกลับแล้วนะครับ พอดีเมื่อคืนโดน สังวาสที่มือครับปวดนะครับ เดี๋ยวว่าจะไปหาหมอนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องตกปลาเล็กของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ